สวยๆเป็นล้าน
ราคานี้ไม่มีถุงครับ
โอ้ย
ขนาดพี่มันยังแดกกว่าเลย
แท้ดูง่ายสบายตา
ไม่ทำเป็นเล่นนะพี่
เอาปาล์ม500พอ
ไม่ใช่ทองเอามาคืน
Cold, these brothers my guys, know that they fly, know that they ride or die. I keep boys by my side, CJ Ike, now I gotta roll with ice. No rush, go on, move dumb. Push and go on, move dumb. Peace and love turn to peace and gloves. Now you gotta do a run up.
สวัสดีครับตอนนี้เราก็อยู่กันที่ SC PLAZA อีกแล้วทำไมถึงไม่ไปอยู่ตู้ตัวเอง
เราก็จัดเสร็จแล้วไงวันนี้ไม่มีคนเยอะเราก็ต้องเปลี่ยนกลยุทธ์
วันนี้จะเอาพระที่เราเดินซื้อวันนี้
ไลฟ์ตรงนี้เลยไลฟ์ชั่วโมงนึง
ลองดูว่าตอนกลางวันเนี่ยกับตอนคืนที่พี่น็อตไลฟ์ลูกค้าจะเหมือนกันไหมถ้าเกิดไลฟ์กลางวันได้กลางคืนก็ไม่ไลฟ์นะป้าเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าจะได้พระอะไรบ้าง
ก่อนอื่นกินข้าวมาอย่าง
กินแล้ว
ก่อนทับต้องเดินด้วยท้อง
ไม่เอาไปเลยไปซื้อพระก่อน
เฮ้ยกูซื้อของมาฝากมึง
ซื้ออะไรมาโอ้โห อะไรอะ อะไรอะอะไรอะข้าวต้มมัด
ยอด
เราฝากไว้ก่อนก็ได้
สวัสดีครับป๋านี่องค์เท่าไหร่ป๋า100ได้ไหม
ไม่ได้200
ไปครึ่งไม่ได้
200เนี่ยขาย
180ขาดทุน20ไป
โอ้ขาดทุนแล้วมันก็ไม่ดีเลยนะ
เป็นไรก็ไปกำไรถั่วองค์อื่นป๋า
ไปมาอื่น
ได้
โดนเห็นไหม
แต่ ต้องมี180นะ
ดีนะได้มีครับมี
ถ้ามี200ไม่ทอน
180 นี่
เนี่ย เรียบร้อย180ขอบคุณครับป๋า
ครับ
ขอบคุณครับ
โดนครับวันนี้เราบอกแล้วเราจะต่อแบบไม่สนใจใครทั้งนั้นป๋าราคานี้ ไม่มีถุงเหรอ
ราคานี้ไม่มีถุงครับ ถือไปได้ไม่มีถุงนะครับ
เรามาดูกันดิดูกันต่อ
เราดีพี่
ครับสวัสดีครับนี่อะไรเนี่ย
วันละขิงจัมโบ้รุ่นสามพ่อเจียมพี่
พระแก้วเท่าไหร่อ่ะอันนี้บล็อกอะไรอ่ะเป็นอาปาก้าเหรอ
อเมริกาธรรมดาพี่
มันก็ต้องก็น่าซื้อนะ
โอนได้
ผ้าอะไรอ่ะหลวงพ่อ
พ่อชื่นวัฒทูตพี่
จังหวัดอะไรอ่ะครับ
นครปฐม
อ๋อบ้านอยู่ท่าพูด
ใช่บ้านอยู่ตอนบ่าย
อ๋อมีหลวงพ่ออะไรนะดอนหวายอ่ะ
วัดยอด
มีไหม
มีแต่ไม่ได้ขาย
เอาไว้
เก็บไว้ใช่ไหมพี่
ดูว่า
ใช่ครับ
อยากได้พ่อยอดดอนหวายปลาแสเท่าไหร่ปลาแส
เก็บไว้เอง
นี่นวะก็น้อย7,000
ข้าวผัด
สวย
จะรอดต้องยอมนะทีนี้เนี่ยอยากโดนแต่หน้ามันโดนนะเนาะแท้ดูง่ายสบายตาเสียตังค์
โอเคครับพี่น็อตขอบคุณครับ
โอเคครับครับ
อันนี้ก็ถือว่าเป็นเหรียญหายากเหรียญหนึ่งนะเพราะว่า
พระแก้วพระแก้ว
ปกติจะเจอเนื้ออะไรพี่
ทองแดงอันนี้เป็นอัปปาก้าแล้วก็อันนี้เขาเรียกว่าพ่อปานดงตาลคนโบราณจะเรียกว่าพ่อผาดแต่ว่าสมัยนั้นในยุคปี 70 เนี่ยพ่อผาดเนี่ยเป็นพระที่เพิ่งบวชใหม่ๆแล้วก็เป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อปานวัดบางลำโพก็เพื่อที่จะไปสร้างพ่อพุทธของวัดดงตาลก็เลยขอสร้างก็เลยได้พิมพ์นี้มา
เอามวลสารมาใช้ด้วยใช่ไหม
เอามวลสารดินก็เป็นดินพ่อปานอุดก็เป็นอุดผงพ่อปานแล้วก็ไปบรรจุกุพ่อปานเสกด้วยนะแล้วก็แจกหน้าโบสถ์เลยแต่ว่าพอดีอ่ะตอนนั้นตำนานอ่ะพ่อผาดเพิ่งบวชใหม่พ่อผาดก็เลยให้อาจารย์อ่ะสร้างพระให้ ก็เป็นตำนานพ่อปานกุวัดดงตาลมีหนังสือออกชัดเจน
Do it like that. Do it like that.
Do it like that.
วันนี้เราหาของหลักๆไม่ได้เรามีตัวช่วย รามบ้านไร่สวัสดีครับ
ชีวิตกูมีแต่เงินมีแต่ทองมีแต่ heat. Pull up in a drop top, fuck who wanna be.
ดูดิรามจะสามารถพาเราไปทำกำไรได้สักเท่าไหร่
ปาล์มนี่ก็ทำเป็นเล่นนะพี่
โอ้ย
ใช้ย่อยนะ
ใช่
ใช้ย่อยนี่แดกข่มมานักตอนนักกันไหนปาล์มเนี่ย
กินลงเลยนะกินร้านเลยนะโอ้ย
จริง ขนาดพี่มันยังแดกกว่าเลย
ขนาดพี่มันยังแย่กว่าเลย
ใช่ อันนี้เท่าไหร่พี่คอมันลานนะเนาะเสียดายจังเลย ซื้อไปก่อน
ปกติน้องปาล์มเนี่ยเล่นสายไหนอยู่
เล่นพ่อคูณบุหรี่ครับพี่ต่อ
อ๋อเล่นแค่สองรุ่นใช่ไหม
ก็แล้วก็เล่นย่อยรุ่นอื่น
แล้วก็ มีรุ่นอื่น
ใช่ครับ
ปกติ ซื้อขายอะไรเป็นหลักเลย
ก็หลวงพ่อคูณครับแล้วก็บุหรี่พ่อสีดำประมาณนี้ครับพี่ต่อ
เขาเรียกสีลิงดำแล้วก็อะไรนะคำข้าวพ่อสดปากน้ำ
ใช่ ปากน้ำก็เป็นนิดหน่อยครับพี่แต่ไม่เก่ง
พอได้อยู่
ใช่ครับพี่ต่อ
แต่ก็ยังไงก็ต้องเก่งกว่าพี่อ่ะ
เอ้ย
ใช่ไหมไม่งั้นจะมากินพี่ได้ไงอ่ะ
ไม่เคยกินให้ต่อเลยนะ
อันนี้เท่าไหร่ครับ
ตังมา
ขอบคุณครับได้ย่อยๆเลยพ่อโดนามาตูมเพราะกันดูหน่อยนะบล็อกอะไรพี่
บล็อกขอเป็ด
อ๋อโอ้โหขอเบ็ดเลยเหรอ
ใช่ครับ
เท่าไหร่อ่ะพี่สภาพนี้
ผมเปิด 25,000
โอ้โห
มันบางเฉียบเพราะว่าผมเอาทองไปขายทองได้20,000 กว่า
ขอเบ็ดเดี๋ยวมาดูอีกทีแล้วกันพี่
ได้ครับ
ราคาสวยๆเป็นล้าน
ใช่10 กว่าล้าน
ขอบคุณมากครับพี่ชายพี่ทองนี่กำเท่าไหร่ครับ
2,500
รอดไหมเอ่ยต้องซื้อไปใส่อย่างเดียวนะ
ใส่พาได้
เราลดได้ไหมพี่อย่างนี้
ต้องต่อดู
ต่อดูต่อดูต่อ
อันนี้แหละครับ
อันนี้ 4,500
เรานั่ง
ปาล์มออกอาวุธแล้วเหรียญอะไรปาล์มเป็นนางเอกขอดูสภาพนิดนึงนะพี่
เป็นนางเอก
ครับ
สุดจัด ไม่อยากแค้นเลย อ่ะพี่เอาไม่ไหวยอมว่ะซื้อเอา
พี่สวัสดี นี่ไง
เอาพี่อ๋องจะขโมยแล้ว
สวัสดีครับพี่น็อตเมื่อกี้จะขโมยพระ
ได้อะไรไหมได้อะไรไหมได้อะไรไหม
เยอะแยะ
ไปข้ามไปฝั่งนู้นหน่อยพี่นะวันนี้มาร้านเสียแจนกระทุ่มแบน เท่าไหร่เนี่ยนวะ
4,500สวย
ตามสวนเลยนี่ซื้อไปขายลูกพี่เลยไปเลย จัดไป
นวะ
นี่พ่อทองอยู่ครับ
ใช่ไปลาน
หน้าพระเปลี่ยนทุกวันเลยสุดยอดเลยป๋าเอากล้องจุลทรรศน์ไหม ได้อะไรไหม
นี่ย่อยไหม
หลักๆขายใครถามก่อนนาทีนี้หลักๆขายใคร
นาน
ผมยังซื้อลูกยุกย่อยเลยเท่าไหร่เท่าไหร่
รอ
ชิ้นหนึ่งบั้งเขาให้นี่ตังมา
ใครวะ
นะเสียงมาแต่ไกลเลยตังมาหนึ่งดอกไม่ต้องบอกใครอันนี้เท่าไหร่นะเกรดสั้นเกรดยาวเกรดยาว โอเคไม่เป็นไรสวยฟิตสวยอ่ะนี่ครับอยากจะซื้อเสียแจนนักน้อย
ราคาก็ดีใจแล้วโด
โอ้โหคนกันเอง
ดีมาก
นั่งขายกันมาเป็นสิบสิบปีแล้วกลางคืนบู๊ขนาดนั้นกลางวันมาขายอย่างนี้นอนตอนไหน
กลับไปนอนตอนบ่าย
กลางวันจับตั้งด่านกลางคืนตั้งด่านกลางวันมานั่งขายพระ สุดยอด
ได้แล้ว
ยอด
นอนวันละ2-3 ชั่วโมงก็พอแล้วใช่ไหมพี่
ต้องใจรักจริงนะ
ต้องใจรักใช่ใจต้องรักอะไรก็ได้ไปหลับที่บ้านอย่าหลับในอย่างเดียวง่วงจอดอย่างเดียว
อย่าให้ความล้ามาทำให้เสี่ยงพัก
เอาสององค์อ่ะซื้อหน่อย อ่ะเสีย ครับกลางคืนโคตรขยันนะใจรักนะแล้วคนเดียวเลยโหดมากนะสู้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 ปีอะไรอ่ะ
38
38นี่ขายได้เท่าไหร่ครับ
3,000แล้ว
โอ้
สวยๆนะ
เนี่ยเหรียญละ 3,000 เลยนะ
ไปถึง4,000
4,000 38เนี่ยนะเดินเจอปุ๊บได้ตังค์เลยนะแต่อย่างน้อยมีคลิปให้เขาได้ดูบ้าง อันนี้ครับ
8,500
8,500ปีอะไร
12
12โอ้ย12แพงขนาดนั้นนะ
ไม่รู้
แพงนะ 8,500 อันนี้อะไรนะ เสียปางเขาเรียกอะไรเทพประธานพร
ใช่ครับเสมา
ขายได้เท่าไหร่เดี๋ยวนี้ นวะ
น่าจะพันต้นๆนะพี่น็อต
อ๋อพันต้นๆใช่ไหม
เอาปาล์ม500พอ
ซื้อไหม
ครับ
คุณรออยู่เอามา500พอ เอาขอบคุณ
500พอ
ด้วย
ครับผม
เดินกลับก่อนก็ได้เดี๋ยวให้เขาประกาศหามึงมาจ่ายตังค์ด้วย มึงช้าแท้วะ เอากูจ่ายก่อน มึงช้าแต่วะเครื่องมึงอะเน็ตตั้งกระแตนมาก
ขอถ่ายรูปหน่อยนะพี่น็อต
ได้ครับพี่ถ่ายกับพี่ไหมผมถ่ายข้างในไหมให้เขาถ่ายให้เอาไหมถ่ายคู่พี่ดีกว่า ขอบคุณครับพี่ครับ
ครับ
อย่างนี้แพงไหมพี่
ไม่คนนี้ผมก็ชอบ
ผมเพิ่งแต่งงานพี่ไม่ได้ชอบไม่ได้แล้ว นี่ว่างพี่บาการไปนั่งกินกาแฟที่ร้านผมตรงนู้น
ครับ
นะ
ว่าพี่น็อตมาตรง
10 โมง 10 โมงหน้าร้านผมอยู่ตรงมุมสุดนะหน้าที่ขึ้นป้ายสีฟ้าไฟวิ่งอยู่นะไฟวิ่งสีฟ้าเนี่ยนะพี่ นะไปหานะ
สุขภาพ
จอบสามป่ะ มีมุมจอบสามซื้อไปขายเลยนะ
อ๋อมีจอบสี่
จอบสี่ใช่ไหมอ๋อจอบสี่นี่มันชิ้นเท่าไหร่พี่
แล้วแต่ราคา
เม็ดแตงอะพี่ลงยางเงี้ยเม็ดแตง39มีอะไรเด็ดบ้างไหมครับพี่อยากได้พระสวยๆนะครับไม่เป็นไรพี่เนี่ยอย่างเงี้ยไปถูกทางแล้วไม่มีเก๊เลย ถูกทางแล้วพี่อันนี้จอบสี่ครับพี่อันนี้ทองอะไรอ่ะ
อันนี้เป็นเงินชุบทอง
โห อันนี้จอบสี่ จอบสี่ เลี่ยมเงินชุบทองสวยมากนะเหมือนมากเลย
ครับ
โอ้ชุบโคตรเนียนเลยพี่ต่อได้เลยขายได้เท่าไหร่
ขายได้ประมาณพี่
แล้วทำไมเขาเล่นกันแพงพี่บ้านพี่เลยไหม
แถวบ้านครับ
โอเคพี่บาการขอบคุณมากบางกระพร้อมลูกเท่าไหร่ครับ
ไม่มีกระเป๋า
25,000โอ้25,000นะ นี่บางกระพร้อมนะครับ 25,000 บาทเดี๋ยวขอส่งหน่อยนะคุณลุงนะ บางกระพร้อม 25,000ต่อยืมกล้องหน่อยดิ ตัวใบตัวจริงต้องไม่มีกล้องถ้ามีกล้องคือตัวปลอมเม็ดเล็กหน่อยนะคุณลุงนะเม็ดนี้นะ นี่อะไรอ่ะพ่อพิษเหรอโอ้โหมีอัวเท่าไหร่อ่ะ
แบบเม็ดเดียว
นี่นะพี่ๆนะคุณลุงเล่นพระแท้นะอันนี้ใบสมาคมพร้อมเลย พ่อพิษวัดขมัง อันนี้ 35,000นะมีอัวหายากนะนี่ถือว่าสมบูรณ์นะเพราะปกติขาดหมดแล้ว ไม่อยู่อย่างนี้แล้วโอ้นี่ยังได้ที่3เลยนะสภาพเนี้ยตะกรุดคู่ชีวิตหลวงพ่อพิษวัดขมังตราบใดยังคาคอไม่ต้องกลัวตายไม่ตายแน่เนี่ย พ่อพิษวัดขมังโอ้ยนี่พ่อผมช่องแคโอ้ยแพงไหมลุงคนตรงนี้เท่าไหร่นะ
5,500
ตะกรุดคู่ชีวิตเหล็กชาร์ปรถไฟ โอ้ยอย่างนี้ที่หนึ่งแล้วเหรอสร้างปี13เหรอคุณลุงลดได้เยอะไหมครับ พ่อผมช่องแค อันนั้นคืออะไรครับ ปู่จันอ๋อฉลกหลามกรอบพังงานอันนี้เท่าไหร่อ่ะ เท่าไหร่เนี่ย
ขายได้ปะ
ขายได้14,000
ขายยากปู่จันฉลกหลำนะครับเกาะพังงานนะคุณแผนเมืองใต้เขาเรียกพิมพ์อะไรคุณลุงฐานสำเภานะ 14,000นะคุณลุงนะเนี่ยหน้าต่อมากเลยอ๋อชาร์ปรถไฟนะครับดูง่ายแต่ราคาคุณลุงไม่ง่ายเลยหย่อนหมื่นไม่ได้ครับอย่างนี้โอ้ดูโคตรง่ายเลยดันเป็นเม็ดเล็ก โอเคครับโอ้ยเนี่ยชอบคุณลุงเล่นแท้หมดเลยเนี่ยพ่อปานนะครับบางเฮียเท่าไหร่ครับ
อันนี้เปิดไว้28,000
พ่อปานบางเฮีย28,000น่าซื้อคุณลุงแต่ว่าราคาไปต่อน่าจะเหนื่อยๆนิดนึงฮะกระดูกห่านพ่อรุนโอ้โหนี่บัตรสมาคมด้วยคุณลุงนี่กระดูกห่านครับพ่อรุนครับกระดูกห่านนะครับได้รีวิวก็ยังดีครับคุณลุงขอบคุณมากครับพ่อกลั่นพยาธินี่1 ใน 5เป็นจ่าภาคี พ่อกลั่นครับเท่าไหร่ครับคุณลุงนี้
35,000
35,000โอ้ยดูง่ายโอ้คุณเล่นพระโหดมากใบสมาคมหมดเลยด้วยนะ ดูง่ายขอบคุณมากครับคุณลุงขอบคุณครับ
ชั่วโมงแล้ว
For the ring, you know what I mean. I shoot my shot and it's clean. This for my city, yeah, this for my team. If you talking, then talk to me nice. I play with all of my life. You see my name in the lights. Better get right, I'm champion. It's our repetition, I'm stacking these trophies.
ชื่ออะไรครับพี่
ชื่อก๊อฟ
ชื่อก๊อฟอ๋อก๊อฟที่ไหนพี่มีฉายาไหม
โคราชครับ
ก๊อฟโคราช
ไม่ใช่ก๊อปไหมอะ
นี่ ไม่เกี่ยวกับสีกาก๊อฟอะไรอย่างงี้นะ เอาไม่เกี่ยวกันนะแล้วพี่เอาพระจากโคราชมาขายที่นี่
ใช่ครับ เหมาจากที่นู่น
ขายดีไหม
ก็พอได้
ไม่เกี่ยวอะไรกับสีกาก๊อฟนะโอเคนะโอเคโอเค ดูเรื่อยๆดูเรื่อยๆ แล้วพี่มาวันไหนบอกไม่ได้มาไม่ตรงวันอะไรอย่างเงี้ยนะ
ของผมก็ขึ้นมาเลย
อ๋อได้ของก็ขึ้นมาหน้าพระเขาโอเคนะพระแท้ทั้งนั้นเลยนะ
เนี่ย
พระแท้ทั้งนั้นเลยนะเอาแล้วไอ้ปาล์มเอาแล้ว เอาแล้ว อ่ะอันนี้คู่นี้ 50แล้วกันพี่ได้เต็มเท่าไหร่3
เดี๋ยวอม
บาทโอเคได้ไหมโอเคโอเคเนื้อโคตรมันเลยว่ะที่อีก100แล้วกันพี่อ่ะ เป็น400โอเค ออก YouTube ได้นะพี่ไม่ได้แอบเมียมานะถ้าเมียน้อยมาก็แอบดีๆนะ
แถมมาด้วย
โอเคโอเคพี่ ดีแล้วครับนี่400เดี๋ยวไปดูกัน ขอบคุณครับ ไปต่อฝั่งโน้นฝั่งโน้นโอ้โหได้เป็นถุงเลย400ครับวันนี้ผมอยู่กับ
สวัสดีครับ เด็กวัดคอลเลกชันฝากด้วยนะครับ
Leave making laws about women, couple messaging and
ก็จะขายอยู่ที่ SC ทุกวันใช่ไหมครับ
ใช่ครับ จันทร์พุธศุกร์มาได้เลยจ้ะ
อันนี้แพงไหม
ลูกพี่ซื้อเท่าไหร่
หมองหมองจังเลยอันนี้
อย่าพูดอย่างนั้นดิ
ไม่ใช่เลนมันหน้าหมอง
ใช่
หน้ามันหมองอันนี้ที่ไหนครับอ๋อพ่อแดงทุ่งคอก
พ่อแดงทุกคอก
งานไหนเท่าไหร่ครับ
เอาตั้งไหน อันนี้
พ่อแดงพ่อแดง
พ่อแดงเอา25ได้ไหม
นี่ 2,500นะฮะไม่ใช่ถูกนะ ไม่ใช่ถูกนะจ๊ะ
มีใบแถมด้วยนะจ๊ะ
นี่ มีใบนะครับอันนี้หายากนะมีอะไรจะโดนกันบ้างเนี่ยวันนี้นะปู่ทิมเท่าไหร่เนี่ย
เนื้อดำหายาก ปู่ทิมอันนี้เอา300อันนี้เอา15ปู่ทิมเนี้ยลงหนังสือชัดเจนนะ
อันนี้ปู่ทิมใช่ไหม
ใช่ใช่
มีอย่างอื่นไหมครับเด็ดเด็ดหลักๆวันนี้
ไม่มีเลยจ้ะ
ขายหมดเลย
มีแต่ถูกๆนี่ไงเนื้อทองคำ
โอ้โห ข้อมุมปราสาทเยอะเท่าไหร่อ่ะ
เอา1,600
1,600นี่1,600นะเผื่อใครมีที่บ้านนะครับนี่1,600นะ นี่ โอเค
1,600 บาท
1,600 บาท
หลวงพ่อช่ำ
อันนี้ลงถมมันยุคหลังไง
ใช่ใช่ใช่
ถ้าเป็นโกสไรเดอร์หน้ากระโหลกจะแพงมาก อันนี้ครับ
จริงๆ เพราะถ้าปู่ทิมนี่ก็ยังมีกิมจอ
อันนี้พ่ออุตมะเหรอ
เนี่ยกิมจอสวยกริบ นี่แม่น้ำคู หลังตะกรุดทองคำ
ไม่มีทีเด็ดให้มั่งเลยวันนี้
ไม่มีเลยอ่ะขายแล้ว
ขายแล้วนะ
<laughs> นี่ของลูก
ขายไปเท่าไหร่บอกได้ไหม
ได้ครับ 25,000 บาท
25,000นะ
กระดาษสารพัดกัน ด้านหลังเป็นตะกรุดสร้อยสังวาน
นี่
อภิธรรมเจ็ดคัมภีร์หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่
โอ้เดี๋ยวไป ขายไปเท่าไหร่นะ
25,000 บาท
25,000 บาทจะต่อกลมๆซะแล้ว เพราะเดิมนี่ขายในสนามองค์เท่าไหร่
ขายไม่แพงครับร้านนี้ไม่มีขายอะไรแพง
มีบงมีใบหมดเกลี้ยงกิ๊บเลย นะเดี๋ยวมาใช้บริการ
ใช่ ได้ทุกเมื่อ
เนาะอันนี้เท่าไหร่อ่ะ อันนี้เป็นพ่ออะไรอ่ะศูนย์วัดทิมเนาะอันนี้ก็เป็นบูทิมอะเนาะ
พ่อจัด ใช่ใช่อันนี้
ทองคำอะเนาะ
ไม่ชัวร์ไม่ใช่เฮีย แต่ทองคำเป็นตัวนี้ตัวนี้เป็นทองคำ
อันนี้ยิงแล้วนะ
ไม่ใช่ทองเอามาคืน
วันนี้มันทองอยู่แล้วครับ
ลูกอมสีพึ่ง
โอเคโอเคงั้นเดี๋ยวผมไปก่อนแล้วกัน
น่าแกะ ได้
นะเดี๋ยวมาอุดหนุน คราวหน้าโอเคครับขอบคุณครับ
ได้ทุกเมื่อขอบคุณครับ
พอนี่ไงเดินตั้งแต่หัวซอยมายันท้ายซอยเป็นไงพี่พอได้ของเยอะพอได้ของมาไลฟ์วันนี้ใช่ไหม
ไปตรงไหนเลย โอ้ พอได้
พอได้
หน่อย
ไม่ค่อยเท่าไหร่
ไม่เท่าไหร่เพราะว่าเขาเรามาช้าเขาเก็บกลับหมดแล้ว
มันอยู่ที่นี่หลายอย่างพี่
ปัจจัยรวม
ปัจจัยหลายอย่างคือเรื่องราคาด้วยบางทีเราซื้อ 2,000 เนี่ยก็ขายได้ 2,000 บางทีกำไรมันไม่มีกับ
ใช่
บางทีก็คืออาจจะเป็นเกี่ยวกับราคาพระที่เขาซื้อมาก่อนเนี่ย มันสูงอยู่แล้ว แล้วทีนี้เขาไม่ยอม
ใช่เขาไม่ยดราคาใช่
ล้ม ไม่ยอมล้มราคาไปขายราคาเดิมก็เลยซื้อไม่ได้
เราก็เลยซื้อ ไม่ได้ ใช่
แค่นั้นเอง
พระบางอย่างเราซื้อ 2,000 ไปขายในไลฟ์ 1,700 1,800 เลยนะ
โดนเหมือนกัน
โดนเหมือนกัน 1,300 ก็มีซื้อ 2,000 ไปขาย 1,300 ก็มีแต่ที่ถามว่ามีกำไรไหมก็มี ไม่นั้นมันอยู่ไม่ได้แต่ถ้าเกิดว่าซื้อไปแล้วเนี่ยรู้ว่ามันจะขายได้แค่1,000 กว่าบาทเนี่ย
ก็
เราเลยยอมเขาเรียกว่าแพ้ตั้งแต่ยังไม่ได้สู้เลย เราก็ต้องเลือกเอาที่เรามีส่วนต่างถ้าเราไม่มีส่วนต่างเราก็ต้องยอมออกก่อนวันนี้ก็พอหอมปากหอมคอนะครับไปกันเรื่อยๆเดี๋ยวเราจะไปลองไลฟ์กันดูนะฮะว่ามันจะเป็นยังไงต่อเดี๋ยวเราตามไปดูกัน
จะลองไลฟ์อีกเวลาหนึ่งก็คือช่วงกลางวัน
ก็มีแค่3 วันนะจันทร์พุธศุกร์ลองดูก่อนไปได้ก็ไปได้ไปไม่ได้ก็ไปไม่ได้
กลางคืนเหมือนเดิม กลางคืนเหมือนเดิม
โอเคนะครับก็สำหรับพี่ๆท่านใดนะครับที่มีพระเครื่องนะครับอยากขายที่บ้านจะเป็นของเก่าพระบูชาเป็นเครื่องเงินนะครับเครื่องทองเหลืองรถโบราณกระเพาะปลาสามารถ add ไลน์เข้ามาได้นะครับที่ขึ้นด้านบนนี้เลยเรายินดีให้บริการหน้าบ้านท่านนะในราคาที่ท่านพอใจวันนี้ผมก็กับต่อนะครับทีมงานก็ต้อง
ก็น้องปาล์ม
น้องปาล์มบ้านไร่ก็ต้องลาไปก่อนนะครับพบกันคอนเทนต์หน้าสวัสดีครับ
ครับ